คำที่มีรอหัน บรรยง ทำให้งาม ทำให้ดี บันเทือง ทำให้กระเตื้องขึ้น พยุง ทำให้ดีขึ้น บรรณสาร หนังสือราชการ บรรจุ ประจุใส่ลงในขวด หีบ หรือถุง เป็นต้น บรรณารักษ์ บุคคลที่รับผิดชอบในการบริหารและดำเนินงานในห้องสมุด บรรณกุฎี กระท่อมอันมุงบังด้วยใบไม้ บันดล ทำให้เกิดขึ้น บรรพชิต นักบวชในพระพุทธศาสนา บันกวด รัด ผูก บรรลัยกัลป์ เรียกไฟที่เชื่อกันว่าจะล้างโลกเมื่อสิ้นกัปว่าไฟบรรลัยกัลป์ บรรพบุรุษ ผู้เป็นต้นวงศ์ตระกูลซึ่งมีผู้สืบสายโลหิตมา บุคคลที่นับตั้งแต่ปู่ย่าตายายขึ้นไป บรรทัด ข้อความที่เขียนหรือพิมพ์เป็นต้นต่อเนื่องกันเป็นแถว เป็นแนว แต่ละแนว เช่น ตัดบรรทัดที่ 20 ออก บรรทุก วางไว้ ใส่ลง หรือบรรจุลงบนยานพาหนะเป็นต้น เพื่อขนย้ายไปทีละมากๆ เช่น บรรทุกงานไว้มาก บรรยาย ชี้แจงหรืออธิบายเรื่องให้ฟังเป็นต้น เล่าเรื่อง เช่น ภาพยนตร์มีอักษรไทยบรรยายกำกับไว้ บัน ปีก หนังสือ ใบไม้ หรืออ่านว่าบันนะก็ได้นะคะ บรรยากาศ อากาศที่หุ้มห่อโลกหรือเทฟากฟ้าใดๆ โดยปริยายหมายความถึง ความรู้สึกหรือสิ่งที่อยู่รอบๆตัว เช่น บรรยากาศในที่ประชุม บรรยากาศรอบๆบ้าน บรรทัด เรียกตัวหนังสือที่เขียนเพียงครึ่งหนึ่งของช่วงระหว่างเส้นบรรทัดสองเส้นว่าตัวครึ่งบรรทัด บันทึก จดข้อความเพื่อช่วยความทรงจำหรือเพื่อเป็นหลักฐาน จดหรือถ่ายทำไว้เพื่อช่วยความจำหรือเป็นหลักฐาน เช่น บันทึกรายงานการประชุม บันทึกภาพ บันทึกเสียง บรรพชา อ่านว่าบรรพชา การบวช เช่น บรรพชาเป็นสามเณร บันโดย แสดง เช่น บันโดยหรรษา คือแสดงความรื่นเริง บรรดาศักดิ์ ฐานันดรศักดิ์ที่พระราชทานแก่ข้าราชการหรือบุคคลทั่วไป บันได สิ่งที่ทำเป็นขั้นๆ สำหรับก้าวขึ้นลงกระไดก็ว่า บรรพต แปลว่าภูเขา บรรพสตรี หญิงผู้เป็นต้นวง บรรลือ เปล่งเสียงดังก้อง เช่น บรรลือสีหนาท โด่งดัง เลื่องลือ เช่น ข่าวบันลือโลก บรรณารักษศาสตร์ วิชาที่ว่าด้วยการบริหารห้องสมุด บรรทัด เรียกตัวหนังสือที่เขียนเต็มช่วงระหว่างเส้นบรรทัด บรรดา ทั้งหลาย ทั้งปวง ทั้งหมด มักใช้อยู่ข้างหน้า เช่น บรรดามนุษย์ บรรโหย ทำให้เศร้า สังเกตว่าในกลอนจะใช้บรรโหยให้ ก็คือร้องไห้นั่นเอง บรรณพิภพ บรรณโลก คือวงการหนังสือ บันเดิน เดิน ทำให้เดิน บันเทิง เบิกบาน รื่นเริง ทำให้รู้สึกสนุก เช่น รายการบันเทิง บำเทิง หรือประเทิง บรรจบ เพิ่มให้ครบจำนวน เช่น บรรจบให้ครบร้อย บรรจบให้ครบถ้วน บรรทัด ลักษณะนามว่าบรรทัด บันทึง บ่นถึง เช่น บันทึงถึงความหลัง คือบ่นถึงอดีต บรรจวบ ตกแต่ง ประดับ บรรณาการ สิ่งที่ส่งไปให้ความเคารพนับถือหรือด้วยไมตรี บันดาล ให้เกิดมีขึ้นเป็นขึ้นด้วยแรงอำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น บุญบันดาล บันดาลโทสะ บรรจง ตั้งใจทำ เช่น บรรจงเขียน ทำโดยระมัดระวัง เช่น มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง บรรณานุกรม อ่านว่าบรรณานุกรม บัญชีรายชื่อหนังสือที่ใช้ประกอบการค้นคว้า บรรทม นอน บรรเจิด เชิดสูงขึ้น สูงเด่น เฉิดฉาย งาม บรรเทา ทุเลา หรือทำให้ทุเลา ผ่อนคลาย หรือทำให้ผ่อนคลายลง บรรทัด เรียกอุปกรณ์การเขียนชนิดหนึ่งทำด้วยไม้ เป็นต้น บรรยง ที่นั่ง สื่อประกอบการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องคำที่ใช้บัน บั่น บันกวด ประกวด แข่งขัน บรรจถร เครื่องราช เครื่องปู